บรรยากาศยามเช้า ที่สวนป่าอเมซอนของน้าเล็ก ธรรมชาติสวยงาม นี่แหละสวนป่าของเรา ชื่นชมทุกวันก็มีความสุขฮะ ไม่ต้องเดินทางไกลฮะ จัดสวนเอง ชมเอง สุขใจเราเอง ฟังเสียงธรรมชาติ